จัย เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราต้องไปหาหมอ กินยา ก็จึงจะหายนี่คือเหตุและปัจจัย ดูพอเข้าใจไหม เวลาเราหิวเรากินข้าว หรือกิน สิ่งที่ให้ความหิวความกระหายนั้นหายไป นั่นคือเหตุคือปัจจัย หญิง และชาย เห็นไหมล่ะลูกต้องสมสู่อยู่กัน จึงจะมีลูก นี่คือเหตุและปัจจัย ชายต่อชายสมสู่อยู่กันไม่มีลูก หญิงต่อหญิงสมสู่อยู่กันไม่มีลูกนี่คือเหตุปัจจัย นั่นแหละนี้เหตุปัจจัยตัวนี้จึงมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายพุทธเจ้าเห็นเหตุตัวนี้เหตุแห่งการแก่การเจ็บการตาย เหตุแก่มีจะต้องมีเหตุไม่แก่ เหตุตายมีต้องมีเหตุไม่ตาย เหตุเจ็บไข้ได้ป่วยมีต้องมีเหตุแห่งการไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนี้ธรรมะเกิดจากเหตุนะลูกนะ ถ้าจะแบ่งภาคไปโน่นไปนี่มันเป็นไปไม่ได้ลูกอ่ะ หากแม้นมีในคัมภีร์มันก็มีเยอะคัมภีร์ แต่ปฏิบัติแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทาง1,000,000%เลยหรือท่านมหาจะค้านผมกราบขอขมานะ ผมไม่ได้ค้านตำรานะ แต่ ผมเอาความเป็นจริงวัด ผมไม่ได้ค้านตำราผมไม่ได้ค้านบาลีผมไม่ได้ค้านอรรถกถา นี่นะผมเอาความเป็นจริงวัดแห่งความเชื่อความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นแล้วในใจนี่แหละ ในการรู้ในการเห็นในการสัมผัส เพราะ ตายไปแล้ว ในสมัยที่เป็นฆราวาส ท่านพญายมก็เอาลงไปนรก นรกเป็นอย่างนี้อ๋อ ก็เลยกลัวตัวเองว่าจะตกนรกก็เลยขอท่านพญายมมาบวช นี่คือเหตุ อย่างนั้นลูกที่ถามเนี่ยที่จากขอนแก่นถามช้าแต่ถามจริงสงสัย แต่ก็ยังกราบอะ <laughs> ก็กราบยังสงสัยก็ยังดีกว่าไม่กราบนะลูกนะ <laughs> แต่อย่าสงสัยลูก ไม่มี ที่พระโพธิสัตว์จะแบ่งภาคมาเกิด เราจะเห็นในตำราของพระแม่กวนอิมเราก็คิดว่าแบ่งภาคมาเป็นเจ้าแม่กวนอิมภาคหนึ่งของพระโพธิสัตว์ <laughs> ดูหนังในสมัยที่เป็นฆราวาส แล้วก็ ของทางด้านของอีกทางด้านหนึ่ง แห่งการสร้างบารมี ของคนจีนเขาเนี่ยก็ทำแปลกอยู่นะลูกนะมันก็หลายอย่าง ก็เหมือนกับทางอะไรล่ะ ทางที่ พระสังกำจังอย่างนี้เขาก็มาสร้างเป็นละครเป็นหนัง ได้เงินได้ทองมาก เอาไปมาก็สร้างเรื่อยๆตุ้มเป๊ไปนั่นแหละลูกนั้น พระหลวงปู่นี่จะอยู่กับคนจีนอยู่ที่ถ้ำมังกรภูมังกร อยู่ที่หนองอุกอรุโณทัย หลวงปู่อยู่ก็หลายเดือนนะลูกนะ ดูพฤติกรรมของคนจีนเขา ก็เล่าเรื่องต่างๆของการแบ่งภาคของโพธิสัตว์ โพธิสัตว์จะแบ่งภาคไปจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้าง <laughs> แล้วก็ฟังลูกก็ตามปฏิภาษาของคนนี่แหละ แล้วก็ฟังไปงั้นแหละหลวงปู่ก็ฟังเขากับเขาเขาก็เล่าให้ฟังหลวงพ่อว่าไงมันว่า หลวงพ่อจะแบ่งภาคเป็นพระโพธิสัตว์ไหมไม่ละเราว่าขี้เกียจแบ่งภาคเดียวก็จะตายอยู่แล้วเราก็ <laughs> ภาคเดียวก็ทุกข์แล้วว่างั้น เขาก็มีความเชื่อของเขา เป็นไปไม่ได้ดอกลูกให้เชื่อเถิด จะไม่มีข้อสงสัย อย่าสงสัยเลยลูกว่า แบ่งภาคเกิดอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ลูก นั่นแหละ เมื่อปฏิบัติไปรู้ไปเห็นแล้วจะสิ้นสงสัยหลวงปู่จึงพูดเสมอว่าหลวงปู่สิ้นสงสัยไงลูกพอเข้าใจไหม เวลาลูกถามปั๊บหลวงปู่ก็ถามตอบแบบผู้สิ้นสงสัยว่าไม่มีการแบ่งภาคของโพธิญาณ มีในการบำเพ็ญบารมีตั้งปณิธานการเกิดสั่งสมบารมีไปทีละภพละชาตินี้ถูกต้องเป็นเหตุเป็นปัจจัย คงเข้าใจนะลูกเนาะ จะไปอ้างอิงอะไรมากมายนักลูกถ้าปฏิบัติไปแล้วความเชื่อความเลื่อมใสเกิดไม่จำเป็นต้องศึกษามาก ไม่มีในการแบ่งภาคของพระพุทธเจ้า การสั่งสมบารมี ก็ดังที่พูดให้ฟังเลยธรรมะเกิดจากเหตุ นั่นน่ะเหตุอยากได้เงินก็ไปทำงานที่ลูก ใช่ไหมล่ะเหตุต้องการเป็นคนดีก็ต้องอยู่ในศีลธรรมในศาสนาที่ นั่นเรื่องของเรื่อง มันก็พูดยากลูกเพราะคนไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสดีละที่ลูกถาม คนอื่นที่สงสัยอยู่ก็จะได้เข้าใจเพราะหลวงปู่บ้าเหมือนลูกมาก่อน เข้าใจยัง หลวงปู่ก็ว่าอย่างนี้แหละตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ยคงจะบ้าหนังมั่ง บ้าเจ้าแม่กวนอิมมั่ง โพภาคหนึ่งของโพธิสัตว์ว่า อุ้ยเลขภาคนั้นก็เป็นโพธิสัตว์ก็เหมือนนี่นะ ปีนั้นเนี่ย ก็เห็นว่าภาคหนึ่ง ของอะไรล่ะที่อยู่หนองคายปีนั้น ภาคหนึ่งของพระโพธิสัตว์คือภาคหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตร แบ่งภาคลงมาในประเทศไทย แล้วมาเกิดในผู้หญิงเดี๋ยวนี้เป็นผู้หญิงอยู่ ที่หนองคาย <laughs> นี่ต้องถามพวกนี้นี่ลูก